พระรามเจ็ด
ผิดคัน
เอาสามสามมาแล้วจ่ายเลย นี่แหละ นี่แหละ ใส่กันแล้ว นั่นเนี่ย เนี่ย
อืม
เนี่ย ไปแล้วคันขาวริ้วแล้ว
มันผิดชัดๆเลยนะ ปะ
เอามันยังดูไม่ออกเลย เทียบว่าใครผิดเนาะ
เอามันก็ต้องชะลอเลย ต่างชาติอะ ปิดเสียงเลยนะเวลาส่งมา
เรียบร้อย ใครผิดก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อน
จุงกระ แมวบองโอนกรุบกรุบกะเนีย สบายดี ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ครับ <coughs> มื้อนี้ครับสิมาเว้าเรื่อง ประกัน ประกันรถยนต์ครับ ลวดลายลีลา มันก็ถูกต้องตามหลักการเขาอยู่ดอกครับบ่ถูกต้องอย่างหนึ่งคือว่า ทำไมต้องให้ลูกค้าไปวิ่ง หา วิ่งเรื่องเองนะครับ <coughs> เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า นะครับ รถผม นะครับรถผมคันที่ผมขับอยู่นี่ละ <coughs> เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถคู่กรณีนะครับ ซึ่งลักษณะการชน <coughs> ลักษณะการชนเนี่ยมัน รถผมวิ่งไปทางหลัก วิ่งไปทางหลักทางเมน นะครับ <coughs> ทางหลัก ส่วนคู่กรณีออกมาจากซอยคือทางทางรอง นะครับ ออกมาปุ๊บเพิ่นบ่ทันได้ เบิ่งดีๆว่า มีรถอยู่ทางหลักแล่นอยู่แล้ว นะครับก็เลยมาเฉี่ยวชนเอากันชนหน้าผมครับ <coughs> ประกัน ก็ออกมาเคลมให้ ว่า คู่กรณี เป็นคนผิดครับคู่กรณีเป็นคนผิดเพราะว่าออกมาจาก ในซอยทางรอง ครับ ไม่ดูให้ดี แต่ว่าคู่กรณีเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวมาเลเซีย เป็นชาวมาเลเซียครับ <coughs> เป็นชาวมาเลเซีย ก็เลยบอกกันบ่รู้เรื่อง อ่า เลยบ่ฮู้ก็เลยบ่ฮู้เรื่องเพราะว่าเขาบ่เข้าใจ อ่าลักษณะเลนถนนบ้านเฮาครับ <coughs> เขาก็ว่าเขาถูก เขาก็ว่าเขาถูก ส่วนมากคนเฮาเฮ็ดผิดที่บ่ค่อยยอมรับผิดกันดอกครับ เขาก็มีสิทธิ์เว้า เขาก็ว่าเขาถูก แต่ว่าประกันบ่มีคือเว้าสื่อสารกับคู่กรณีของผมบ่เข้าใจ เพิ่นบ่เก่งภาษาครับ ประกันเพิ่นบ่เก่งภาษา เพิ่นก็เลยเว้ากันบ่เข้าใจก็เลยบอกว่า เพิ่นก็เลยบอกว่างั้นเอาไปสน.ไปสถานีตำรวจ ไปสถานีตำรวจ อ่า ไปสถานีตำรวจ ปุ๊บ มื้อนั้นก็สถานีตำรวจก็บ่มีผู้ใดแข็งภาษาอังกฤษครับ ก็บ่สามารถสื่อสารกันชี้ผิดชี้ถูกได้นะครับ บ่สามารถชี้ผิดชี้ถูกได้ คืออธิบายชาวต่างชาติเข้าใจบ่ได้ว่าชาวต่างชาติเพิ่นเป็นคนผิดนะครับ ก็เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าจั่งซั้นก็ต้องเบิ่งกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดว่า รถผู้ใดผิดผู้ใดถูก เอาตามกล้องวงจรปิด เอาเอาตาม <laughs> กล้องวงจรปิด ทางต่างชาติก็ว่าโอเค <coughs> ผมก็โอเค ทางประกันก็โอเค เบิ่งกล้องครับ ตามลักษณะแล้วครับต้องเป็นอย่างสั้นครับ บัดนี้สองอาทิตย์ผ่านไป ผมเลยโทรไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผู้รับผิดชอบคดีนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งมาว่า โอเค คุณเป็นฝ่ายถูกคู่กรณีเป็นฝ่ายผิด พรุ่งนี้ให้มาสน.คือมื้อนี้แหละครับ ผมไปสน.เราไปรับใบชี้ผิดชี้ถูกจากทางตำรวจออกให้นะครับ <coughs> ออกให้บอกว่าเอาใบนี้ไปให้ประกันนะ เดี๋ยวประกันออกใบเคลมให้ครับ ผมก็เอาใบนั้นไปให้ประกัน ไปที่บริษัทประกัน บริษัทประกันบอกว่าจ่ายไม่ได้ครับ เพราะว่าอันนี้คุณเซ็นยอมรับมาคนเดียวว่าคุณถูกแต่ลายเซ็นของคนยอมรับผิดไม่มี คุณต้องไปหาลายเซ็นของคนรับผิด เอาก็โทรไปตามตำรวจว่า เอาท่านตำรวจ ท่านผู้กอง ประกันเพิ่นว่าต้องมีลายเซ็นของคู่กรณีนำ เพิ่นจั่งสิจ่ายได้ ตำรวจก็เลยเอ้า ปกติก็ปกติมันก็คือจะอยู่ที่ขั้นตอนของตำรวจว่าตำรวจจะชี้ผิดหรือชี้ถูก ถ้าตำรวจชี้ถูกก็คือถูก ตำรวจชี้ผิดก็ผิดไปตามนั้น แต่ก็ต้องมีเซ็นรับทราบว่าทางโน้นเขาผิดด้วย บาดนี้ประกันก็ว่าสั่นนะครับ ผมก็จักสิว่าจั่งใดผมก็เลยว่า เอา กันสั้นคือบ่ <coughs> ประสานงานประสาน งานไปกับทางคู่กรณีให้เพิ่นมารับทราบ ให้เพิ่นมารับทราบ บัดนี้ครับ ทาง คู่กรณีผมก็บอก ต้องไปให้ตำรวจ เรียกมาว่าซั่น เรียกมา เพิ่นจั่งสิมา ผมก็เลยว่า เอ้า แล้วอย่างนี้บริษัทประกัน บ่ได้รับผิดชอบหยังบ่ครับ ต้องให้ลูกค้าแล่นเองเลยแม่นบ่คือคือผมขับรถไม่ดีอะถูก คู่กรณีลูกค้าของคุณเนี่ยมาชนผม ซึ่งคู่กรณีกับผมเนี่ย บริษัทประกันกับบริษัทประกันรถคันเดียวกันครับอันนี้ขอสงวนสงวนนามบริษัทเพิ่นไว้ก่อนนะครับ <coughs> บัดนี้เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวไป โทรไปเอ่อคุณไปติดต่อที่ ร้อยเวรว่าร้อยเวรรับผิดชอบคดีนี้เข้าเวรวันไหน เอ่อแล้วก็คุณก็โทรมาแจ้งเราว่าวันไหนแล้วเราจะ ตามคู่กรณีให้เพิ่นว่าสิเพิ่นว่า สรุปแล้วผมก็แล่นมาสถานีตำรวจอีกครับเออ มาหาร้อยเวรอีกว่า ร้อยเวร จะเข้าเวรอีกเมื่อไหร่ ร้อย เดี๋ยวทางประกันเขาจะ นัด เจ้าของรถคู่กรณีผมเนี่ยมารับทราบ แจ้งว่าผิดอะไรยังไงมาดูคลิปด้วยกัน ตำรวจเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังครับเจ้าที่ตำรวจเพิ่นก็ว่า ผม อาทิตย์นี้วันเสาร์อาทิตย์หน้าวันพุธ ให้ทางประกันเขา ประสาน กับคู่กรณีมาได้เลย มาดูคลิปด้วยกันได้ชี้บอกว่าผิดถูกยังไง ตำรวจเพิ่นว่าซั่นเนาะครับ ผมก็เลย ข้องใจอยู่ว่า เป็นหยังคือจังต้องให้ ลูกค้าจังผมนี่มาออกความคิดเห็นว่าเออทำไมต้อง ทำไมทางประกันไม่ติดต่อไปทางคู่กรณีเอง เอ๊ะทำไม ต้องให้ผมชี้แนะขนาดนั้นเลยเลยคุณถึงจะเออนอหอหมก นะครับจริงๆแล้ว คือว่าผมไม่รู้วิธีการหรอกว่าการเบิกสินไหมของคุณเนี่ยจะต้องทำยังไงซึ่งอันนี้มันเป็นหน้าที่ของคุณ หน้าที่ของประกันซึ่งประกันจะต้องตามไล่หาลายเซ็นนั้นไม่ใช่มาให้ลูกค้าอย่างผมเนี่ยไปหา ลายเซ็นล่าลายเซ็นมาให้คุณคุณถึงจะจ่ายตังค์ผม นะครับ คุณจะต้องบริการลูกค้า ว่าเอออันนี้เป็นหน้าที่ของเราเออคือเจ้าที่ชี้ผิดชี้ถูกมาแล้วอันนี้เป็นต่อไปนี้เป็น หน้าที่ของทางประกันที่ทางประกันเนี่ย จะ ติดตามงานต่อไปนะครับมันต้องเป็นอย่างสั้นครับ อันนี้คือว่า ไอ้เรื่องว่า อ่า <coughs> ไม่มี เจ้าหน้าที่ตำรวจออก ใบรับรองมาให้แล้วว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก นะครับแล้วก็ผมก็เอาใบ ชี้ผิดชี้ถูกนี้ไปยื่นประกัน แล้วประกันบอกว่า ประกันบอกว่า ต้องมีลายเซ็นของคู่กรณีเซ็นรับทราบมา อันนี้ก็ถูกต้องครับของประกันแต่ว่าที่บ่ถูกต้องนี่คือว่า ประกัน ประกันของผม ประกันของผมนี่แหละ กับของคู่กรณีเป็นคนเดียวกัน <laughs> ครับ อันนี้ คือบ่ไปแลนหาให้ผมครับ เพราะว่าผมซื้อประกันกับบ่ถูกนะครับเกือบ หมื่นห้าพัน ครับ บ่แม่น สองสามพัน นะครับ ซึ่งผมบ่ได้ซื้อปีเดียวครับผมซื้อทุกปี นะครับแต่ผมต้องมาแลน ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเองติดต่อว่าต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่นะครับซึ่งอันนี้มันก็คือเป็นความรับผิดชอบของ เจ้าหน้าที่ประกันที่จะต้อง ว่าเออลายเซ็น อย่างเจ้าหน้าที่ชี้ผิดชี้ถูกมาแล้วทีนี้เป็นหน้าที่ของประกันที่จะต้องไป ดำเนินการหา เอาลายเซ็นเนี่ย มา เพื่อเคลมนะครับ บ่แม่นให้ผมแลนหาเอง ครับ บัดนี้ ทางแต่ว่าผมบอก ทางประกันว่า เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวผมจะโทรไปบอกว่า เจ้าหน้าที่เข้าเวรวันไหนให้คุณนัดวันมา ที่นี่ คิดอยู่บอกว่าเขาสิมาครับ คิดอยู่บอกว่าเขาสิมา ผมว่า บ่มาหรอกครับซื้อบ่ถือแต่เลข นะครับ ผมว่าบ่มาดอกซื้อบ่ถือแต่เลข มาก็สิมายาก ตราบใดที่ตำรวจบ่ออกหมายเรียก คันถึงขนาดว่านัดแล้วบ่มานัดแล้วบ่มา บัดนี้ ตำรวจ ก็จะต้องออกหมายเรียก นะครับลำดับต่อไป หมายเรียก สองครั้งหรือสามครั้งบ่มา ต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะต้องออกหมายจับ นะครับ เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ เว้าให้ฟังครับ อัดอั้นตันใจกับบริษัทประกันนะครับ ลีลา ลวดลาย ดึงหน้าดึงหลัง คันผู้ใดใจออก บ่เอาหัวแม่มันดอกส่ำนี้ว่า รถกูชนน้อยๆหนึ่งตัว คือว่ากรณีแบบนี้ครับ มันมีหลายๆคนล่ะครับ ที่ว่าถอดใจกับเรื่องประกัน คันซิกแซกได้ประกันสิซิกแซกเลยนะครับ นะครับ <coughs> ประกันสิบ่ คือต้องเอาครบ ปฏิเสธหยังบ่ได้ เขาจั่งสิจ่ายเราครับ ขนาดตำรวจว่าชี้ผิดชี้ถูกแล้ว เขาก็ยัง บ่ทันยอมรับอยู่ครับ นะครับ จั่งซี้คันเกิดว่า รถชนคนตาย แล้วต้องไปนำหาผู้ใดครับ ต้องไปนำ ต่างชาติอยู่ต่างประเทศพู้นที่มา อันนี้คู่กรณีผมเป็นชาวต่างชาตินะครับ แต่ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ในประเทศเราหรือบ่ตอนนี้ครับ เพราะว่าเขามาท่องเที่ยวครับ เขามาท่องเที่ยว แต่ผมคิดว่าเขาน่าสิกลับประเทศไปแล้วล่ะครับ คันว่าเกิดว่ากรณีว่า อืม เขาขับชนคนบ้านเราตายที่เขาไม่หนีออกต่างประเทศไปล่ะครับ แล้วบริษัทประกันจะทำยังไง ต้องรอ เบิ่งคลิปแล้วเออเห็นว่าผิดเต็มที่ ผิดเต็มที่ อิหยังจั่งซั้นบ่มาเบิ่ง บ่มาดูมาแล บ่มาเซ็น ทั้งๆที่รู้ว่าผู้ใดผิด ก็บ่ มาเบิ่งจั่งซั้นบ่ครับประกันครับ อันนี้ก็ฝาก อ่า กับเจ้าหน้าที่ประกันหรือว่าบริษัทประกันด้วยนะครับ จั่งใดจั่งใดก็เบิ่งตามเหตุและผลว่า ผิดหรือถูกคลิปก็ได้เบิ่งแล้ว แต่เบิ่งเพิ่นก็บ่สนใจคลิปปานใดครับเพิ่นสนใจแต่ลายเซ็นครับ พี่น้อง เจ้าหน้าที่ประกัน บ่สนใจคลิปครับ สนใจแต่ลายเซ็นว่าบ่มีลายเซ็นว่าซั้น อย่าเอาเปิดคลิปให้เบิ่งบ่อยากเบิ่งครับ นะครับ จั่งใดก็ ผู้ใดเจอคือผมนี่ก็หาวิธีการที่มัน รัดกุมเลยเด้อครับคันชน เอ่อ คันได้ชนกับต่างชาติแล้วก็ ถามเจ้าหน้าที่ถามหยังให้เรียบร้อยว่าอ้าวกรณี ต่างชาติเนี่ยถ้าเขาหนีไปต่างเอ่อหนีไป ต่างประเทศกลับบ้านเขาแล้ว ผู้ใดสิมาเซ็นรับทราบรับผิดให้ผมว่าซี้เด้อครับ ต้องเบิ่งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดมากระโลงให้แหน่เด้อสำหรับพี่น้องชาวไทยเฮา นะครับ พี่น้องสปป.ลาวเฮาครับสำบายดี สวัสดีครับ